มีคนรู้จักคือมาปรึกษาพี่นิต้านะคะว่าเขาอยากมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ นะคะ คือ อยากมาขายของออนไลน์นะคะ พี่นิต้าให้คำแนะนำแบบนี้ค่ะ คือถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์เนี่ยอย่าเพิ่งไปสต็อกของ อย่าเพิ่งไปสต็อกสินค้า หรืออยากมาเป็นเจ้าของแบรนด์ อย่าเพิ่งไปสั่งผลิต นะคะ คือหลักการก็คือว่า คุณจะขายอะไร ลูกค้าคุณคือใคร กลุ่มลูกค้าคุณคืออะคือใครอะใครที่จะซื้อของของคุณ แล้วสินค้าที่คุณอยากจะไปเป็นตัวแทน หรือสินค้าที่คุณจะไปจ้างเขาผลิตเนี่ย ที่จะมาทำแบรนด์เนี่ย ช่วยลูกค้าในเรื่องของอะไร มีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ยังไง นะคะ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะ ตอนนี้นะ เป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ยาก โอ อี เอ็ม เยอะมากนะคะ แล้วก็สั่งผลิต ได้เลย อยากได้สูตรไหนจิ้มได้เลยนะคะ หรืออยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ ตอนนี้ก็ไม่ง่าย ไม่ ไม่ ไม่ยาก ความหมายของพี่นิต้าคือไม่ยาก ไม่ยากในที่นี้คือ ทุกแบรนด์ แบรนด์เยอะมากนะคะ รับตัวแทนนะคะ รับตัวแทนเยอะมากนะคะ แล้วแต่เลย เริ่มต้นจากเล็กๆก็ได้ ห้า เอ่อ ห้าชิ้น สิบชิ้น ถูกไหมคะ แต่พี่นิต้ากำลังจะบอกว่า อย่าเพิ่งไปเสียตังค์ อย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุน สิ่งสำคัญในตอนนี้ของการตลาดออนไลน์ณตอนนี้ จนถึงปีหน้า และอาจจะยาวนะคะ คือ คุณต้องออกมา คุณต้องมาสร้างตัวตนก่อน คุณต้องให้คนรู้จักคุณก่อน อดทนค่ะ การสร้างตัวตนอาจจะต้องใช้เวลา กว่าคนที่จะรู้จักคุณกว่าคนที่เขาจะเดินผ่านแล้วมาเจอคุณ และเขารู้จักคุณ นะคะ หรือ อ่ะ พี่นิต้าเราทำไปพร้อมกันได้ค่ะ งั้นเราพี่นิต้าขอแนะนำว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปลงใหญ่ อย่าเพิ่งไปลงเยอะ อย่าเพิ่งไปสต็อกเยอะ ลงแค่เป็นรายย่อยก่อนก็ได้นะคะ แต่คุณยังไม่ต้องไปยิงแอดนะ คุณขายคนรอบตัวก่อนนะ พอขายคนรอบตัวคุณไลค์คู่กันด้วยนะคะ เพราะกว่าคุณจะเริ่มต้นเนี่ย เวลาเราเปิดร้านค้าเนี่ย กว่าลูกค้าเนี่ยจะเวียนมาหาเราเนี่ย TikTok ก็เหมือนห้างสรรพสินค้านึกออกไหม เราเปิดร้านเนี่ย กว่าลูกค้าจะมาเจอเรา กว่าลูกค้าจะเดิน เขาเดินเข้ามา เขาอาจจะมาลองแวะดูร้านคุณ ร้านคุณน่าสนใจแค่ไหน เขาไม่สนใจเขาก็ปล่อยผ่าน แล้วเขาก็ไปดูร้านอื่น แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดร้านทุกวัน นั่นก็คือคุณต้องออกมาสร้างตัวตนทุกวัน คุณต้องออกมานำเสนอทุกวัน วันหนึ่งกี่รอบ ถ้าเขาเห็นคุณซ้ำๆบ่อยๆ อะ ฉันมาฉันเดินผ่านมาหรือฉันเข้ามาในโซเชียลฉันเข้ามาใน TikTok ฉันก็เจอแต่เธอฉันก็เจอแต่เธอเธอขายอะไรเนี่ย เขาอาจจะเออไหนลองมาดูซิ เนี่ยค่ะแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทน นะคะ ตอนนี้มันจะ คือการยิง ad มันมันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว อันนี้พี่นิต้า มาแนะนำนะ มาแนะนำจากประสบการณ์นะคะ จากที่เราเราเรามองแนวทางนะคะใครจะฟังหรือใครจะเอาไปเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็เออลองลองลอง ลองคิดดูนะคะลองคิดดูแต่ว่า พี่มาแนะนำด้วยความความปรารถนาจริงๆนะคะว่า ใจเย็นๆนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะทำควบคู่กันไปก่อนทำได้ทำได้ค่ะ ไปสต็อกไว้แค่ห้าชิ้นสิบชิ้นก่อน เพื่อที่จะเอามาใช้ใช้เองเพื่อที่จะมาคุยกับลูกค้าได้รู้เรื่องเพื่อที่จะมาบอกต่อเพื่อที่จะ รู้แล้วก็ present ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้แนะนำอีกทางเลือกหนึ่งก็คืออย่าพึ่ง ออกมา เอาตัวเองออกมาแนะนำตัวเองก่อนดีกว่า เอาตัวเองออกมาให้เพื่อนๆใน ใน TikTok รู้จักเราก่อนดีกว่านะคะใช้เวลาอย่างสม่ำเสมอแล้วพอเขารู้จักเราเขาสนใจเราเราออกมาทำประโยชน์เราออกมาให้ประโยชน์กับเขาเขาก็จะติดตามเรา เขาชอบเชื่อเราเขาก็จะสนับสนุนเราค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเออ ถ้าอยากเลือกทางเลือกอยากจะออกมาสร้างตัวตนและอยากจะออกมาให้เพื่อนๆรู้จักทำยังไงติดตามพี่ไว้ค่ะ ติดตามช่องพี่ไว้ได้เลยนะคะพี่มีสอนฟรีๆแล้วก็มาแบ่งปันให้ฟรีๆนะคะกด หัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็มาแนะนำมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณค่ะ